ลองดูสักพักครับ มันมีตัววิ่งกัดแหละครับ แต่ว่ามันกัดไม่ค่อยโดน แล้วบางทีมันก็ชอบกัดทีเผลอครับ อื้อหือกัด อือ ตัวดีเลยครับ อื้อ กำลังบ่นเลยครับ ไม้เดียวเลย ตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ แสดงว่า มันชอบ เฮ้ยเดี๋ยวปากฉีก เหมือนมันตีผิวน้ำมันไม่กัดนะครับ ให้ตีใต้น้ำตัวอ้วนตุ๊บเลยครับ สองสามขีดครับ กัดเป็นกบยางแก้ขันจิ๋วนะครับ สีชมพูครับ ปากฉีกเลยดิ้น ยังไงก็ฝากผลงานของเหยื่อค่ายแก้ขันไว้ด้วยนะครับ กบยางแก้คันกัดมันทุกตัวสุดยอดมากๆครับขอบคุณครับ